สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านคนนะครับในรอบดึกแบบนี้กันหน่อยนะครับ โอ้ถือว่าคืนนี้ครับ งานประกาศรางวัลบัลลงดอร์ปี 2025 มาลุ้นกันนะครับว่าใครคือคนที่จะได้รับลูกฟุตบอลทองคำเนาะ ก็ถือว่ามีลุ้นทั้ง อุสมานเดเบเล่นะครับราฟินยาลามินยามาลนะครับถือว่าเป็น 3 คนที่เป็นเต็งเลยนะ มีรายงานบอกว่าทางเรอัลมาดริดราชันทุกข่าวคอนเฟิร์มไม่น่าจะไปร่วมงานบัลลงดอร์ในค่ำคืนนี้นะครับ น่าจะบอยคอตนะครับไม่มาร่วมงานนะครับโอ้โห ไม่มาเลยนะรายงานข่าวจากเดลันติกรายงานล่าสุดครับเป็นสื่อเชื่อถือได้นะยืนยันแล้วว่าเรอัลมาดริดครับจะไม่เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองรางวัลบัลลงดอร์ที่กรุงปารีสในค่ำคืนวันนี้นะครับ รายงานก็เผยว่าประธานสโมสรชุดขาวอย่างฟลอเรนติโนเปเรสนะครับได้แจ้งการตัดสินใจสุดท้ายให้ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ทราบเรียบร้อยแล้วว่าจะไม่ไปร่วมงาน การดำเนินการครั้งนี้เป็นการบอยคอตนะครับหรือว่าบอยคอตแบบเต็มสูบละโดยไม่มีนักเตะหรือเจ้าหน้าที่สโมสรคนใดคนหนึ่ง ที่ต้องเดินทางไปร่วมงานไม่มีแม้แต่คนเดียวนะครับคนจากมาดริดท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างมาดริดกับผู้จัดงานเรื่องการปฏิบัติต่อนักเตะของพวกเขาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะประเด็นของวินิซิอุสจูเนียร์ที่ไม่ได้บัลลงดอร์นะครับ ก็เลยแบบหักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นแม้เฟเดริโก บรอเบเดจูด เบลลิงแฮมแล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยมีชื่อลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ซึ่งทางเรอัลมาดริดนะครับยืนยันว่านักเตะทั้งหมดจะไม่บินไปแดนน้ำหอม หรือว่าไม่บินไปที่ฝรั่งเศสในค่ำคืนนี้นะครับ ไม่ว่าเอ็มบัปเป้เอยเบลลิงแฮมหรือบอลเบเด้ไม่มีใครจะไปในค่ำคืนนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาดริดงอแงไม่เข้าร่วมงานดังกล่าว โดยปีก่อนครับพวกเขาก็ปฏิเสธเข้าร่วมงาน ขณะที่เปเรสออกมาวิจารณ์รูปแบบการโหวตและการเสนอรางวัลนะครับ ก็ถือว่านะครับไม่ไปนะครับสำหรับเรอัลมาดริดครับ ก็ถือว่า ขาดสีสันไปนะพอมาดริดไม่ไปนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องของการคุยกันเป็นการภายในเนาะว่าตกลงหรือว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ลงรอยกันยังไงนะครับ ตั้งแต่ วินิซิอุสจูเนียร์ไม่ได้เนี่ยก็เป็นประเด็นมาตลอดนะครับ คืนนี้ครับเหมือนโรนัลดินโญ่เนี่ยเตรียมขึ้นเวทีนะมอบบัลลงดอร์นะครับทำหน้าที่สำหรับ โรนัลดินโญ่แข้งแซมบ้านะครับ โรนัลดินโญ่ตำนานของบราซิลครับเตรียมรับหน้าที่ขึ้นมอบนะมอบรางวัลบัลลงดอร์ 2025 หรือว่าลูกฟุตบอลทองคำในค่ำคืนนี้ที่กรุงปารีสนะครับ เดิมทีครับทางด้านของฮิสโตรสตอยคอฟตำนานบัลแกเรียอีกหนึ่งอดีตแข้งบาร์ซ่าเนี่ย ที่เป็นผู้ชนะรางวัลเมื่อปี 1994 ได้รับเกียรติทำหน้าที่มอบรางวัล อย่างไรก็ตามเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังฉากทำให้โรนัลดินโญ่นะครับซึ่งเคยได้บอลทองคำเมื่อปี 2005 ถูกเลือกเป็นผู้มอบรางวัลคนใหม่นะครับ โรนัลดินโญ่เนี่ยอดีตเพลย์เมเกอร์วัย 45 ปีครับเคยสร้างชื่อโอ้โหคือแบบเลื่องลือเลยล่ะ สมัยค้าแข่งกับยักษ์ใหญ่ในยุโรปทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงบาร์เซโลนาแล้วก็เอซีมิลาน บัลลงดอร์ครั้งที่จะมาถึงในคืนนี้นะครับมีผู้เล่นเปเชเข้าชิงรางวัลถึง8คนส่วนบาร์เซโลนา4คนโดยคาดว่าเต็งแก่ๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นอุสมานเดเบเล่ครับราฟินยารวมไปถึงแข้งไข่นุ้ยครับอย่าง ลามีนยามาลนะครับโอ้โห น่าลุ้นน่ารอดูเลยนะครับใครที่จะเป็นเต็ง ในใจผมนะผมคิดว่า น่าจะเป็นเดมเบเล่นะ เดมเบเล่เนี่ยดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรดูชัดเจนมากที่สุดนะ ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านนะทุกคนคิดว่าใครที่ได้ครับคืนนี้ รอลุ้นแล้วกันนะครับใน ช่วงดึกนะของวันนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวมีการประกาศที่กรุงปารีส เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอนนะครับเช้ามืดเดี๋ยวรู้ละว่าใครจะได้นะครับบัลลงดอร์ ไปดูอันซูฟาติกันหน่อยครับเริ่มคืนฟอร์มครับโอ้ฟาติไปอยู่กับโมนาโกนะครับเหมือนว่ายิงได้แล้วนะ อันซูฟาติครับปีกตัวยืมจากบาร์เซโลนาครับเปิดเผยกำลังได้รับความมั่นใจกลับมา หลังจากลงมาจากม้านั่งสำรองแล้วยิง2ประตูช่วยโมนาโกครับแข่งลีกเอิงเปิดบ้านถล่มเม็ดไป5-2กลางสัปดาห์ก่อนฟาติครับเพิ่งปลดล็อกประตูแรกในสีเสื้อโมนาโกแต่สุดท้ายเนี่ยทีมบุกไปแพ้คลับบรูคครับในแชมเปี้ยนลีก4-1ลีกสูงสุดของฝรั่งเศสวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับอันซูฟาติถูกส่งลงมาตอนพักครึ่งเป็นนัดที่2ภายใต้การทำทีมของอดีฮูเตอร์ระหว่างสกอร์ 1-1 นะครับ อดีตเด็กปั้นลามาเซียรายนี้นะครับตอบแทนโอกาสผลิตสกอร์นาทีที่46แล้วก็83กรุยทางให้กับโมนาโกคว้า3แต้มขึ้นรองจ่าฝูงทันที แข้งสเปนวัย22ปีอย่างอันซูฟาตินะครับเมื่อก่อนได้รับฉายาว่าเป็นมงกุฎเพชรแห่งลามาเซียนะครับก็กล่าวหลังแข่งเขาบอกว่า แน่นอน2ประตูวันนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผม นั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเมื่อคุณทำสกอร์หรือสร้างประโยชน์ให้กับทีม2ประตูในวันนี้ช่วยให้เราครองเกมได้ ในฐานะกองหน้าผมมีความสุขมากกับผลงานเช่นกัน โค้ชให้กำลังใจเสมอและบอกให้ผมลงเล่น บอกให้ผมลงไปแสดงคุณภาพให้มากที่สุดเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ใช่เกมง่าย ทุกนัดมีความสำคัญและมันยิ่งสำคัญขึ้นอีกเมื่อเกมที่คุณแพ้มาเนี่ยมันช่วยซึมซับเข้าไปในตัวของคุณ อันนี้ก็คือการให้สัมภาษณ์นะครับของอันซูฟาตินะครับ ก็บอกว่าโค้ชเนี่ยสั่งให้ผมลงไปแล้วก็ต้องทำประตูให้ได้นะโชว์ผลงานให้ดีที่สุดนะจนสุดท้ายก็ระเบิดผลงานนะครับยิงเบิ้ลให้กับโมนาโกไปเลยนะก็ถือว่ายินดีด้วยครับ เรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้นะสำหรับอันซูฟาติอายุยังน้อยนะครับเรียก ฟอร์มให้ได้นะครับตอนนี้ แบรนนาโดซิวาครับโอดครวญเลยไม่แฟร์ครับแมนซิตี้พักน้อยเลยเจ้ากับอาร์เซนอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แบรนาโดซิวาครับมิดฟิลด์กัปตันทีมของแมนซิตี้ครับวิจารณ์ผู้มีอำนาจนะจัดตารางแข่งไม่มีแฟร์ให้กับเวลาพักพวกเขาเลย พวกเขาพักน้อยเกินไปหลังบุกไปโดนอาร์เซนอลตามเจ๊า 1-1 นะครับ พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนซิตี้เนี่ยนำนาทีที่ 9 จากจอมันบลูครับอลิงเบลฮาแลนด์แต่ครึ่งหลังทดเจ็บ 90+3 มาดราม่าครับตัวสำรองอย่างกราเบียลมาติเนลลี่ยิงแบ่งแต้มให้กับไอ้ปืนโตอาร์เซนอล แบรนโดซิวาวัย 31 ปีครับเริ่มกล่าวหลังลงเต็มเวลาที่เอมิเรตสเตเดียมบอกว่า ผมจะไม่พูดเรื่องนี้เพราะเราไม่แพ้หากเราแพ้ผมจะไม่พูดความจริงคือเราไม่สามารถมาที่นี่เพื่อแข่งหนึ่งเกมสำคัญที่สุดของซีซั่นด้วยสภาพที่เสียเปรียบมากขนาดนี้ ถึงอยู่ในสภาพที่ดีกว่านี้มันก็ยังเป็นเกมที่ยากเราอาจจะแพ้หรือชนะแต่ในแง่ของการพักฟื้นมันไม่แฟร์ที่เราต้องลงแข่งเกมนี้ด้วยสภาพแบบนี้ มันแค่ไม่ถูกต้องคู่แข่งมีเวลา 5 วันเราแค่ 2 วันครึ่งซึ่งไม่พอสำหรับการโชว์ฟอร์มระดับสูงสุดและไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับหนึ่งในเกมสำคัญที่สุดของซีซั่น ผู้คนที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลในระดับสูงไม่เข้าใจว่าความรู้สึกของการลงเล่นในสภาพแบบนี้เป็นยังไง พวกเขาไม่รับฟังเราสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เราต้องการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่มีทางเป็นไปได้ ผมไม่คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งแฟนบอลเกียรติของสโมสรและความยุติธรรมของการแข่งขัน วันพรุ่งนี้ครับทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่ายังมีแข่งอีกในคาราบาวครับไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับแล้วก็แบรดโดซิวาก็บอกต่อ ผมเข้าใจว่ามันมีหลายรายการแต่ผู้ถ่ายทอดสดต้องการเงิน เราไม่ติดใจการแข่งขันทุกๆ 3-4 วันสิ่งที่เราร้องขอคือการใช้สามัญสำนึกหนึ่งในเกมที่ใหญ่ที่สุดของซีซั่นต้องมีเวลามากกว่านี้ มันไม่ใช่แค่เราผมไม่คิดว่าผู้จัดพยายามทำให้ซิตี้แพ้เพราะมันอาจจะเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแต่เมื่อเป็นเกมใหญ่แบบนี้คุณต้องใช้สามัญสำนึกบ้างและเข้าใจว่าผู้เล่นทั้งสองทีมต้องมีสภาพร่างกายเท่าเทียมกันไม่งั้นผมคิดว่ามันไม่แฟร์ ผมรู้สึกว่าถึงความแตกต่างทางร่างกายตั้งแต่ครึ่งแรกเราใช้2วันเดินทางเชิญหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของลีกเราต้องใช้อย่างน้อยเนี่ย1วันเพื่อพักฟื้นแต่เราไม่มี ไม่สำคัญว่าอาร์เซนอลจะได้พัก 4-5 หรือ 6 วันขอแค่ให้เราได้เวลาพักเพิ่มอีก1วันเป็น3วันครึ่งเนี่ยนั่นจะทำให้เกมเนี่ยเท่าเทียมกว่านี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ แบรนโดซิวาอดครวญว่าไม่แฟร์ที่แมนซิตี้พักน้อยสุดท้ายก็มาเจ๊ากับอาร์เซนอลเมื่อวานนี้แบบอิดโรยแบบโรยรานะครับ1-1ก็แล้วแต่มุมมองนะนี่ก็คือในส่วนของกัปตันทีมแมนซิตี้อย่างแบรนโดเนาะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับคำพูดของ แบรนโดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะฮะ